สวัสดีค่ะ มารีวิว Thrunite Archer Pro นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาหน้าเว็บนะคะ Official อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ก็จะมีลดบวกลบอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะคะ จากราคาบางทีนะคะ จะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ว่าไปนะคะ หลอดตัวนี้นะคะ เขาใส่มาในสเปค Cree XPL สอง แอล อี ดี นะคะ Cree XPL สอง แอล อี ดี นะคะ สเปคเขาบอกว่าส่องไกลได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมตรเลยนะคะ สี่พันห้าร้อย ซี ดี Candle Candle Light นะคะ ก็ โหมันตัวเล็กแค่นี้นะคะ แต่ว่าได้เกิน ร้อย เมตรเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ แถมโคมนะคะจะเป็น โอ พี ด้วย Orange Peel นะคะ นี่ Reflector นะคะ ข้างในนะคะ ข้างบนนะคะก็เป็นส่วนหัวนะคะที่เป็นส่วนประกอบเดียวกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้สเปคอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสอง ลูเมนส์นะคะ น้ำหนักนะคะ รวมทุกรวมส่วนเนี้ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบหก กรัมนะคะ โหมดที่เขามีนะคะก็คือมีโหมด Firefly Turbo Strobe แล้วก็มันสามารถที่จะ เทอร์โบก็คือ ก็คือแรงสุดเนาะ มีกระพริบ Firefly นะคะ คือโหมดพิเศษนะ แล้วก็โหมดปกติก็จะมีพวก Low High นะคะ Low High อะไรเงี้ย ก็ นะคะ คือจริงๆแล้วมันเป็น stepless อะมันก็คือเป็น dimmer นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีคลิปที่เป็น two way ด้วยนะคะ two way สองทางนะคะ ก็สามารถที่จะเหน็บจากฝั่งนี้หรือ จากฝั่ง นี้ก็ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ ก็คือเราสามารถที่จะหนีบไปที่หมวกหรือว่ากระเป๋าหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา ท้ายนะคะเป็นเอ่อเป็นสวิตช์ท้ายนะคะ เป็นปุ่มที่มีหน้าตาที่แบบว่าเรียบง่ายนะคะ เป็นอ่าเป็นปุ่มแบบนี้กลมๆนะคะ นะคะ แล้วก็ ตัว body นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ body นะคะ ก็จะมีการ ซ้อนลวดลายแบบเรียบง่ายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็จะมี serial number นะคะ ติดเอาไว้นะคะ ผิว surface เนี่ยจะเป็น เอ่อการเก็บผิวเนาะเป็น Premium Type T Hard Anodized นะคะ แล้วก็เป็นอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง ที หก นะ นี่เมื่อเราหมุนหัวนะคะ unscrew head ออกมานะคะ เราจะเห็นว่ามันมี hidden ยู เอส บี นะคะ มีพอร์ต ยู เอส บี ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้ นะคะ มีพอร์ตตรงนี้ด้วย อ่ะโอเคเลย เนี่ยมันมันสะดวกนะคะ แล้วก็คือจริงๆแล้วมันเป็นแบบว่า แบตเตอรี่นะคะ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ที่เป็นแพ็คมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การระวังนะคะก็พยายามอย่าใช้จนสนิทเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าเราจริงๆแล้วมันมันก็จะมีวงจรป้องกันแหละ แต่ว่า ก็กลัวว่าบางทีเดี๋ยวแบบเราปล่อยให้มันหมดแล้วเราทิ้งไว้มันอาจจะคลายประจุหรืออะไรเงี้ยนะคะ พยายามชาร์จให้มันมีประจุไฟนะคะ เพื่อรักษาแบตเตอรี่นะคะ แต่ว่าอาจจะถ้าเราเก็บนานเราจะไม่ต้องชาร์จเต็มมากก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของตัวแบตเตอรี่นะคะ อุปกรณ์ที่ให้มาในกลุ่มในกล่องนะคะหนึ่งนอกจากไฟฉายก็มี ยู เอส บี นะคะ มี ยู เอส บี Type C ด้วยนะคะ นี่ Type C เลยนะคะ ยู เอส บี ซึ่งมันเป็นแบบสายเคเบิลที่จะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะคะ ก็ยาวประมาณหนึ่งนะคะ สามารถที่จะ ขนาดนี้ก็คือเอาไว้แบบชาร์จพวก power bank หรืออะไรเนี่ยมันก็กำลังพอดีนะคะ แล้วก็มีเป็นคู่มือนะคะ คู่มือให้หนึ่งอันนะคะ นี่มี indicator ด้วยนะคะ เมื่อเมื่อเราชาร์จนะ มันจะมีแบบว่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียวนี่แหละนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ฟิล์มยังไม่ได้แบบเอามาใช้ เองนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลองชาร์จดูนะคะ มีคู่มือ ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็ หลากหลายภาษาเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้เขาก็ส่งไป ในหลายๆประเทศนะคะ แล้วดู หน้าตาพารามิเตอร์นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะแปะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็การเทอร์โบนะคะ หนึ่งพันยี่สิบสอง ลูเมนก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ แล้วก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูเมนนะคะ ได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าเป็นโหมด Infinity High ก็ สี่ร้อย กว่าลูเมนนะคะ ก็ได้ประมาณเกือบ สอง ชั่วโมง แล้วก็ถ้าใช้โหมดต่ำจริงๆ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ชั่วโมง นะคะ Firefly นะคะ ตัวเล็กๆแสงแสงเบาๆสุดนะ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ลูเมนเลยนะคะ ก็ใช้ได้อยู่ที่ สิบห้า วันนะคะ strobe นะคะ ก็ใช้ได้อยู่ สองร้อยหกสิบ นาทีนะคะ <laughs> เราคงไม่ได้เปิดกระพริบนานขนาดนั้นนะ เสียสายตาแย่เลย เราก็บอกว่าใช้เฉพาะทางจริงๆนะคะสำหรับโหมดกระพริบนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดแบตเตอรี่มันเสื่อมนะคะ ฟิล์มไม่แน่ใจนะว่ามันแกะยังไง อันนี้ด้วยความสัตย์จริงก็คือ ถ้ามันเป็นไฟฉายที่เป็นแบตแพ็คภายในแล้วก็ ฟิล์มไม่แน่ใจอะว่าคือมันสามารถที่จะ หมุนยังไงนะคะ ต้องปรึกษาช่างไฟฉายเท่านั้นนะคะ นี่นะคะเรามาดู operation กันเลยนะคะสำหรับไฟฉายที่เราใช้นะคะ โดยปกติ on off นะคะ จะเป็นการเปิดปิดการใช้งานนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการล็อกนะคะ ก็คือกดค้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเข้าสู่ไฟไฟใช่ไหม อ่ะ ไฟไฟแล้วก็กดค้างอีกทีจากไฟไฟนะคะ จะเจอการกระพริบแบบนี้นะคะ แสดงว่า ไฟฉายของเราเนี่ยล็อกอยู่นะคะ แล้วถ้าเรากดพยายามจะเปิดนะ มันจะเข้าสู่นี่ก็จะเป็นแบบโหมดไฟไฟอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ยนะคะ เวลาที่เราปลดล็อกนะคะ ก็คือกดค้างจากไฟไฟทีนะคะ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ปกตินะคะ ก็คือ ก็คือมันจะต้องผ่านไฟไฟก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ เปิดขึ้นมา นี่ อันนี้ก็คือเป็น step นะคะ นะคะ อีกครั้งนะคะ ถ้าเราต้องการจะล็อกนะคะ จากที่มันปิดอยู่กดค้างไปที่ไฟไฟนะคะ อันนี้เป็นการเรียกแสงไฟไฟ แล้วก็กดค้างอีกทีนะคะ แล้วเจอการกระพริบนะคะ เป็น step อย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมันมีการแบบล็อกแหละ แล้วก็ปลด unlock นะคะ กดค้างไว้เช่นกันนะคะ อ่า นี่ก็คือใช้งานได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นการทวนนะคะ change mode ก็คือ อันนี้เปิดปิดนะคะ กดโฮนะคะ เพื่อจับ cycle นะคะ ไปที่ อ่า เดี๋ยวก็สูง เดี๋ยวก็ต่ำ เดี๋ยวก็สูง เดี๋ยวก็ต่ำ double click นะคะ เข้าสู่เทอร์โบนะคะ triple click จะเป็นการเข้าสู่ strobe นั่นเองนะคะ โหมดก็มีอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็ไปดูรีวิวแสงกันเลยนะคะทุกคน นี่ มันจะเป็น stepless ได้นะคะ เป็น dimmer อันนี้คือมันสุดมันก็จะกระพริบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเทอร์โบนะคะ ตัวเล็ก แต่แสงดีมาก อันนี้คือ strobe จะลองเดินให้ดู มันสามารถที่จะติดหมวกหรือว่าติดอุปกรณ์นะคะ เราเพื่อที่จะสะดวกนะคะ จะวิ่งก็ได้นะคะ เพราะว่ามันน้ำหนักเบาจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด step ต่ำกว่านี้นะคะ กลางๆค่ะอ่ะ อันนี้คือต่ำสุดนะคะ มันจะมีกระพริบเตือนบอกว่านี่คือโหมดต่ำสุดสูงสุดแล้วนะคะ มันอยู่ประมาณนี้อ่ะ ไปที่ประมาณนี้ แสงดีนะคะ เล็กๆขนาดเนี้ย ไม่คิดว่าแบบ เออ มันจะทำได้ขนาดเนี้ย แสงค่อนข้างดีเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดเทอร์โบไว้ก่อนตัวเล็กแต่แบบ อืม พิษสงร้ายแรง อ่า นะคะ ก็ drop ลงมาแล้วนะคะ ประมาณสักประมาณหนึ่งนาทีอะ เกือบหนึ่งนาทีไม่ถึงหรอก นี่ก็คือมัน drop แล้วนะคะ เดี๋ยวจึง double click ขึ้นมาอีกทีหนึ่งอ่า อันนี้เทอร์โบอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเวลาที่มันลงมาแล้วเนี่ย มันก็ยังเรียกเทอร์โบได้เรื่อยๆอยู่เหมือนกัน นะคะ แต่พอลงมาแล้วเนี่ย แสงระดับประมาณเนี้ย โอเคอยู่นะ อ่า นี่ก็ใช้ได้เลย อ่ะ มาดูตรง มุมนี้บ้างนะคะ ฟืบ เราจะเปิดไปที่ High ก่อนนะคะ ยังไม่มีการดึงเทอร์โบนะคะ นะคะ สภาพแสงคือมืดสนิทนะคะ มืดสนิทแน่นอนนะคะ อ่า นี่คือ High นะ แล้วเรามาต่อกันดูที่เทอร์โบนะคะ นี่คือเทอร์โบ ก็ค่อนข้างที่จะ สว่างอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ Thrunite Archer Pro นะคะ